สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มาพบพ้อกันครับกับสวนเกษตรนักรบ มื้อนี้พามาเบิ่งดอกไม้นะครับ ชวนชมนะครับ เป็นชวนชมฮอลแลนด์ ชวนชมฮอลแลนด์นะครับ ปลูกไว้แบบพื้นบ้านเฮานะ เป็นชวนชมที่นำเข้ามาในประเทศไทยแรกๆ นะครับ เป็นฮอลแลนด์ ก็กำลังออกดอกงามนะครับ อันนี้ฮอลแลนด์นะครับ อันนี้เป็นเหมือนราชินีพันดอก แต่ผมบ่มั่นใจ เพราะว่าผมได้มาดนแล้ว แต่ว่าเป็นใบขน ใบสิขน เป็นขนนิดนึงนะครับ อันนี้มันดนแล้ว ผมบ่ได้เปลี่ยนดิน มันก็เลยบ่ค่อยงามนะครับ ที่เหลือเป็นฮอลแลนด์หมดนะครับ จะเป็นฮอลแลนด์ อันนี้พามาเบิ่งในสวนนะครับ ว่ามีทั้งผักทั้งผลไม้ แล้วก็ดอกไม้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นดอกพุดนะครับ นะครับ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เฮ็ดดีๆ ก็งามนะครับ เป็นทรงต้นก็มีนะครับ ทรงต้น ผมเฮ็ดเป็นทรงต้นก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอื่น อย่างอื่นก็สิเป็นทรงแบบรากโยงนะครับ รากโยง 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 เขาเอิ้นรากโยงนะ รากสูงๆ นี่แหละ มาเบิ่งด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฮอลแลนด์คือกันนะครับ ผมก็ว่างามอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่นิยมกันซุมื้อนี้เขาสิเป็นพวก เป็นราชินีพันดอก หรือพวกอิหยังก็เขาเอิ้น ไอ้กอจงกอจิอิหยังเขา ผมก็บ่มั่นใจดอก อันนี้ก็ฮอลแลนด์นะครับ ผมเฮ็ดเป็นรากตะขาบ อันนี้จะเป็นราชินีพันดอก บาดทีนี้มันเน่า ผมเลยตัด มันเลยเหลือแต่ฮากเส้นเดียวนะครับ กลายเป็นทรงแบบลีลาจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮอลแลนด์คือกัน นี่ครับ นี่ราชินีพันดอก ตัวนี้เป็นราชินีพันดอก เขาสิต้นเตี้ยๆ อ้วนๆ นะครับ ฮากก็บ่ใหญ่นะครับ เป็นโขดใหญ่มากกว่านะครับ เป็นราชินีพันดอก ตัวนี้ก็ราชินีพันดอก ให้ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็คือฮอลแลนด์คือกัน แต่ว่าเป็นแบบผมแต่งกิ่ง แล้วก็ผมก็เฮ็ดให้กิ่งเขาแยกออกมาจากกันนะครับ แบบก็เรียกว่าหยังก็ดึง กดเขาให้มันแบบกระจายกิ่ง มันก็งามอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นทรงแบบนอนเอนนะครับ ฮอลแลนด์นอนเอนจังหน่อย นี่ก็รากโยงนะครับ ส่วนผมก็สิมีประมาณนี้ครับ ส่วนมากสิฮอลแลนด์หลายนะครับ อันนี้ก็ ในนี่ก็สิเป็นฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์ก็ปกติเขาสิบ่เฮ็ดเป็นรากโยงหรือเฮ็ดเป็นราก แต่ว่าผมสิเฮ็ดเป็นรากแบบนี่ครับ ผมเฮ็ดตัดแล้วก็เฮ็ดให้เป็นรากตะขาบรากหยังซี้นะครับ มันก็เป็นงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมามันก็สิงามครับ พอใหญ่ขึ้นมามันก็สิงามแบบของเขา ในสไตล์ของเขาครับ คือจั่งเราเห็นนะ เวลาเราเฮ็ด มันก็สิงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราบ่นะ มันก็สิเป็นหัวเป็นโขด แล้วรากมันก็สิขดพันกันอยู่นะครับ มาเบิ่งราชินีพันดอก อันนี้ราชินีพันดอก ผมชำกิ่ง อันนี้ชำกิ่งได้กิ่งมาจากกิ่งใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงนะครับ นี่กิ่งแรก กิ่งแรกสิประมาณนี้ครับ ตั้งแต่ผมชำทีแรกนะครับ ตอนนี้ใหญ่แล้วนะครับ เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ อันนี้ราชินีพันดอกนะครับ มาเบิ่งอีกด้านหนึ่ง นี่ก็เป็นส่วนมากเป็นฮอลแลนด์หลายนะครับ อันนี้ชำมาจากกิ่ง ชำมาจากกิ่งของฮอลแลนด์นะครับ พอชำกิ่งแล้วปุ๊บออกมาฮาก ผมดึงมามันก็เป็นแบบ เราก็มาแต่งฮากใหม่ มันก็งามขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นราชินีพันดอกเนาะ แล้วนี่ก็เป็นทั้งฮอลแลนด์นะ ฮอลแลนด์ อันนี้ผมได้กิ่งมา ผมชำเป็นยักษ์ซาอุนะครับ ยักษ์ซาอุ ใช่ละ นี่ ต้นนี้นะครับ ที่เหลือเป็นฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้เป็นราชินีพันดอก ก็สิดอกเล็กๆนะครับ เป็นคือเป็นพันธุ์ดีแท้บุล่ะ ผมว่า หรือมันบ่สมบูรณ์จั่งใดบุ นี่ครับ เป็นดอกน้อยๆงามๆ น้อยเลยครับนี่ เห็นบ่ ถ้าเปรียบเทียบกับดอกอื่นบ่ครับ ดอกเล็กๆนะครับ ถ้าเบิ่งด้านนี้เป็นราชินีพันดอกกำลังออกดอกครับ ต้นน้อยๆ นี่ครับ ราชินีพันดอก ต้นเล็กๆกำลังอันนะครับ กำลังออกมา โอเคครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ